วิธีใดที่เราจะมีสติเห็นกาย สร้างสติไปในกาย อันนั้นเป็นบุพกิจบุพกรเบื้องต้น ในการศึกษาในการปฏิบัติ แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะค่อยดีไปแม้จะมีศัตรูคู่อริ คนอิจฉาพยาบาทก็จะค่อยดีไป ถ้าเรามาพบกับตัวเองโดยการปฏิบัติธรรม มาพบกับตัวเองโดยการปฏิบัติธรรมเอาตัวปฏิบัติเป็นผู้ชีวิตกับเราไปก่อน แม้ว่ายังไม่มีเพื่อนไม่มีมิตรก็ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งไปแก้อย่าเพิ่งไปหา อันนั้นมันจะเกิดขึ้นที่หลัง เนื้อวิธีปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด มีความรู้สึกตัวอยู่ที่กายกายก็มีจริงๆมีความรู้อยู่สึกตัวที่กายจริงๆอย่าเพิ่งไปเอาผิดอย่าเพิ่งไปเอาถูก อย่าเพิ่งไปกลัวทุกข์อย่าเพิ่งไปอยากได้สุข ไม่ต้องไปเป็นอะไรกับมันละความรู้สึกตัวนี่มันมาเหนือเมฆ มันมาเหนือแม้แต่ทุกข์เราก็ขี่คอความทุกข์ความรู้สึกตัวมันเป็นอย่างนั้น แม้มันมีสุขก็ขี่คอความสุข มันมีผิดก็ขี่คอความผิดมันมีถูกก็ขี่คอบนความถูก มันเป็นอะไรเราก็อยู่ขี่บนคอเขา ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอะไรความรู้สึกตัวไม่พาให้เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ได้พาให้เราเสียเวลา เราก็ อยู่เหนือทุกอย่างไปก่อนรู้สึกตัวรู้สึกตัว มองอะไรมองแบบเหนือเมฆสักหน่อย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นความรู้สึกตัวเนี่ย มันมาเหนือเมฆเหมือนกันมันไม่เปื้อนกับอะไรดอก มันไม่เป็นสุขเป็นทุกข์กับอะไรมันไม่ได้มันไม่เสียมันไม่ผิดไม่ถูกกับอะไรมันมีแต่ความรู้สึกตัวมีแต่ความรู้สึกตัว มันเป็นอย่างนี้คำว่าสติเนี่ยสติสัมปชัญญะยิ่งมาบวกเข้ากับกายมาบวกเข้ากับจิตที่ เจตนาแล้วก็เห็น กายเขาก็แสดง ใจเขาก็แสดง เขาไม่หลบไม่ลี้ไปไหนดอกแสดงก็แสดงแบบโง่โง่ ก็ต้องมีสติเห็น เห็นชัดจึงสุดเห็นสุขก็เห็นว่าเป็นสุขเห็นทุกข์ก็เห็นว่าเป็นทุกข์เห็นร้อนเห็นหนาวก็เห็นว่าเป็นร้อนเป็นหนาว เราก็เห็นเรื่อยไปเห็นเรื่อยไปอะไรที่เขาแสดง เขาแสดงหลายครั้งหลายหนก็เหลวไหลทั้งนั้นแหละ เมื่อเราไปดูหนังเรื่องเดียวสองรอบสามรอบ หรือเหมือนกับวิทยากรอบรมนักเรียน ที่ไปอบรมที่ไหนก็เอาเรื่องเก่าเรื่องเก่าไปอบรม นักเรียนเขาก็รู้ล่วงหน้าแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็เบื่อ มันก็เบื่อไม่อยากฟังไม่อยากสนใจ ก็เป็นอย่างนั้นเราเห็นตัวเราหลอกตัวเรา เราเห็นตัวเราทำให้เราเป็นทุกข์เราก็ถูกความทุกข์หลอกเราเห็นตัวเราทำให้เราเป็นสุขถูกความสุขหลอก ถ้ามีสติมันหลอกไม่ได้ถึงไหนดอก เหมือนคนที่หลอกเรานะมันหลอกไปได้ไหมถึงไหน แต่มันก็จะมีปัญญาตรงนั้นด้วย การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรม มันเป็นไปทำนองนี้ อันอื่นมันจะค่อยดีไป การปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่อยู่เฉยๆเห็นแต่ความสุขไม่ใช่ ถ้ามีสุขก็รับรองว่ามีทุกข์คู่กัน ถ้ามีหลงก็รับรองว่ามีรู้คู่กัน มีผิดก็รับรองว่ามีถูกคู่กัน ไม่ต้องไปสยบกับอันใด มาแบบเนื้อเนื้อแบบผิดแบบถูกก็เนื้อมันแล้ว รู้สึกตัวไปตะพื้นตะพือไป เราก็สร้างความรู้สึกตัวตะพื้นตะพือไป แล้วเราก็สร้างได้เราก็สร้างได้ วัตถุที่มาสร้างก็มีเจตนาลงไปใส่ใจลงไปมีสติลงไป มีแต่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงก็แต่มีสติมันเหมือนกระดีดนิ้วมือ เหมือนกระดีดนิ้วมือเรียกกัน มีสติมันเห็นอะไรก็เท่านั้นแหละ รู้แล้วรู้แล้วเพราะว่ารู้แล้วรู้แล้วมันสะดวกกว่าอย่างอื่น แต่ว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้มันไม่สะดวก ทำไมเราจึงทุกข์ทำไมเราไม่รู้มันไม่สะดวก ถ้าว่ารู้แล้วมันไม่รู้ก็รู้แล้วมันรู้ก็รู้แล้ว มันสุขก็รู้แล้วมันทุกข์ก็รู้แล้วสะดวกสะดวก เห็นแบบสะดวกสบาย มันหลงก็รู้แล้วคือความหลง มันสุขก็รู้แล้วคือความสุขมันทุกข์ก็คือรู้แล้วคือความทุกข์ สะดวกสบายคำว่ารู้แล้วรู้แล้วนะ เป็นภาษาที่ง่ายๆเป็นภาษาเอามาใช้กับชีวิตของเราเป็นตัวเฉลยแล้วสติสัมปชัญญะมันก็เป็นเช่นนั้นนะ มันเฉลยแบบนี้มันรู้แล้วรู้แล้วมันว่าอย่างนี้นะ ความรู้แล้วมันเบาจะยิ้มก็ได้ ยิ้มหัวเราะความทุกข์ก็ได้ ยิ้มหัวเราะความสุขก็ได้ยิ้มหัวเราะความโกรธก็ได้ก็ว่ารู้แล้วนะ มันเบาๆหรอกนะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันหนักๆสักหน่อย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้มันหนักนะ แม้แต่เกิดความกลัวความอะไรชอบไม่ชอบอะไรรู้แล้วมันชอบก็รู้แล้วมันไม่ชอบก็รู้แล้ว มันเกิดได้จริงๆอ่ะสิ่งเหล่านี้มันเกิดได้กับกายกับใจของเรา 84,000 อย่าง มันเป็นอย่างนั้น มันเป็น สิ่งที่สัมผัสอะไรก็ได้กายของเราใจของเรา แต่เราจะดูจะแลจะรู้จะศึกษาเขาก็ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้แหละเห็นทั้งสุขเห็นทั้งทุกข์นะเห็นทั้งผิดเห็นทั้งถูกนะ เห็นหมดทุกอย่างที่มันแสดง เหมือนเหมือนกันชีวิตเรา เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ เรามีสติดูสติมีสติเนี่ย ก็เป็นการรักษาศีลมีสติก็เป็นการเจริญสมาธิ มีสติก็เป็นการเจริญภาวนาปัญญาไปพร้อมพร้อมกัน มันก็กงจักหมุนไปพร้อมกัน จะเป็นหนึ่งขี้สองขี้สามขี้ถ้าเป็นกงจักรมันก็สนับสนุนกันศีลสนับสนุนให้เกิดสมาธิสมาธิสนับสนุนให้เกิดปัญญาปัญญาสนับสนุนให้เกิดศีลศีลสนับสนุนให้เกิดสมาธิสมาธิสนับสนุนให้เกิดปัญญาเป็นอย่างนั้น การปฏิบัติไม่ใช่ออกหน้าออกหลังมันเป็นกอมันเป็น แนวร่วมที่มันทำให้เกิด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ศีลสมาธิปัญญา คนเจริญสติก็เป็นอย่างนั้นนะ ความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวเนี่ยต้นตอที่ทำให้เกิดศีลต้นตอที่ทำให้เกิดสมาธิต้นตอที่ทำให้เกิดปัญญามันต้องมีสติมันต้องมีสติ สติมันไม่ได้ยังไงต้องสร้างเอาอะไรมาสร้างเอากายที่มันเป็นจริงอยู่นี่แล้ว มันหลงมันสุขมันทุกข์ก็มีอยู่ในกายเราจะได้รู้มัน ก็จิตใจนี่แหละที่มันจะเกิดสุขเกิดทุกข์มันก็แสดงบางทีมันแซงหน้าแซงหลังด้วยการเจริญสติ แซงจนหลงไปกับมัน มันสุขก็หลงไปกับความสุขมันทุกข์ก็หลงไปความสุข โดยเฉพาะความคิด ที่มันไม่ได้ตั้งใจ เพราะไม่มีสติพุทธออกมาได้ ก็เห็นมันเห็นแล้วเห็นอีกเห็นแล้วเห็นอีกรู้แล้วรู้อีกรู้เรื่องเก่ารู้แล้วรู้อีกการรู้เรื่องเก่ารู้แล้วรู้อีกมันไม่ใช่ธรรมดา มันจะเป็นปัญญาด้วยตรงนั้นนะ มันจะเป็นธรรมดาเห็นกายเคลื่อนกายไหวอยู่เนี่ย เห็นอยู่บ่อยๆเห็นอยู่บ่อยๆอ้าวที่แรกก็เจตนา เห็นกายเห็นกายไปไปมามันก็ไม่ใช่แล้วมันก้าวล่วง เห็นรูปเห็นนามไปเลย เห็นรูปเห็นนามไปเลยเคลื่อนไหวอยู่นี่มันเป็นรูปเป็นนาม กายานุปัสสนามีสติเห็นกาย เวทนานุปัสสนามีสติเห็นสุขเห็นทุกข์ จิตตานุปัสสนามีสติเห็นความคิดธรรมานุปัสสนามีสติเห็นธรรมอารมณ์ที่เป็นกุศลและอกุศล มันก็แสดงของเขาอยู่นั่นแหละ เอาไปเอามาเมื่อดูไปดูมาดูไปดูมาก็เห็นเป็นรูปธรรมเห็นเป็นนามธรรมนะ ไม่ใช่เห็นเป็นกายเห็นเป็นเวทนาเห็นเป็นจิตเห็นเป็นธรรมเห็นเป็นรูปเป็นนาม จะรูปเลยป่ะเนี่ย จะรูปเลยป่ะเนี่ย เวทนาอาจจะไม่ต้องเรียกว่าเวทนา เรียกว่าเป็นอาการเสียแล้วว่าง่ายง่าย ถ้าเรียกเวทนามันสุขมันทุกข์ ความสุขความทุกข์ก็ยังแบ่งชั้นอยู่สุขทุกข์ สุขมันก็เป็นสุขจริงๆทุกข์มันก็เป็นทุกข์จริงๆมันจริง พอมาเห็นเป็นอาการมันไม่จริงมันเป็นอาการ เป็นเพียงอาการ คำว่าสุขว่าทุกข์ความร้อนความหนาวความหิวความปวดความเมื่อย ความโกรธความโลภความหลงความรักความชังความลังเลสงสัยความคิดฟุ้งซ่าน ที่มันเกิดขึ้นกับรูปกับนามมันเป็นอาการขอบคุณเขาถ้ารูปไม่มีอาการนามไม่มีอาการเขาก็ไม่เรียกว่ารูปเขาไม่เรียกว่านาม มันก็จะไม่ได้บรรลุธรรมเลย ถ้าไม่เรียกว่ารูปถ้าไม่เรียกว่านามไม่มีโอกาสบรรลุธรรม ถ้าเขาไม่แสดงอะไรออกมา การบรรลุธรรมคือเขาแสดงออกมาจนตอบได้ว่ารู้แล้ว รู้ก็รู้จบด้วยเห็นแล้วละเรื่องเนี่ยมันก็เรื่องเก่า ความโกรธก็อันเก่าความทุกข์ก็อันเก่าแม้จะทุกข์แบบไหนก็คือความทุกข์ ความโกรธแม้จะโกรธแบบไหนก็ตามคนอื่นทำให้โกรธอะไรทำให้โกรธมันก็คือความโกรธ ความรักแก่รักคู่รักคนรักผ้ารักเสื้อรักวัวรักควายรักบ้านรักช่องมันก็คือความรักอันเดียวกันแล้วก็มันก็เลยหลอกไม่ได้มันเป็นอาการ มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆมันเป็นอาการ ถ้าตอบได้ว่ามันเป็นอาการก็จิ๊บจ้อยแล้ววะนะ จิ๊บจ้อยเหลือเกินความรู้สึกตัวยิ่งใหญ่มีอำนาจเป็นธรรมเกิดขึ้นแล้ว บรรลุธรรมแล้วเข้าอกเข้าใจเห็นแจ้งตามความเป็นจริง บรรลุธรรมก็คือบรรลุอยู่บนกายบนรูปบนนาม รูปหลอกไปได้นามหลอกไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแต่ก่อนในรูปก็หลอกนามก็หลอก ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ยอมมันหมดมันโกรธก็ยอมทำตามความโกรธมันรักก็ยอมทำตามความรักมันทุกข์ก็ยอมทำตามความทุกข์ เคยยิ้มแย้มแจ่มใสเวลามันทุกข์ก็หนาเศร้า ก็ยอมมันไปบัดนี้มันเห็นแจ้ง มันเห็นแจ้งมันมีสติ มันเห็นแจ้งอะไรมันหลอกมาได้เพราะสตินี่เป็น สติอินทรีย์ มันเป็นใหญ่ แต่ก่อนตามันเป็นใหญ่หูมันเป็นใหญ่ พอเราสร้างสติไปสร้างสติไปอ้าวตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียง มันไม่ใหญ่เท่าสตินะ ไม่ใช่ใหญ่แบบเป็นธรรม สตินี่มันใหญ่เป็นอินทรีย์เหมือนกัน มันรอบรู้มันหลอกไม่ได้ ถ้าตามันหลอกได้ความรู้สึกตัวมันหลอกไม่ได้หลอกตัวเราก็หลอกไม่ได้ ถ้าหลอกตัวเราไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าใครจะไปหลอกใคร ถ้าหลอกเราได้เราก็หลอกคนอื่นได้มัน double หลอก ถ้าหลอกตัวเองไม่ได้เราหลอกคนอื่นก็ไม่เป็น โกรธคนอื่นก็ไม่เป็นถ้าโกรธก็คือมันโกรธ ความโกรธมันหลอกตัวเราความโกรธมันไม่หลอกตัวเรา มันเห็นอย่างนี้เรียกว่ารู้ธรรม เดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านี้มันหลอกเราความกลัวก็หลอกเราความโกรธก็หลอกเราความทุกข์ก็หลอกเรา หลายอย่างที่มันหลอกเราเป็นภาระมาก จึงจำเป็นต้องปฏิบัติธรรม ให้เห็นซะให้พบเห็นซะ ให้เรามาพบกันตรงนี้ ถ้าเราพบกันตรงนี้ อะไรๆมันก็จะดีไปเลยใช่ชีวิตของเราอันถูกต้องอันชอบ อยู่โดยชอบ อยู่โดยชอบก็คืออยู่ด้วยความรู้สึกตัวอยู่ด้วยความรู้สึกตัว